ปิ่นโตจะซ่อมรถครับ ซ่อมรถ <laughs> รถหลายคัน
ทำหนาทิ้งทำ
รถคันใหญ่ย่าไปไว้ในบ้านห้องแล้วเพราะมันขึ้นข้างหน้ากูอยากมันตก
ใจ
รถคันใหญ่อยู่ไหน โต ไหนดูหน้าสิ ไหนดูหน้าหน่อย ไหนมันอยู่นี่ เนี่ยมาคันเนี้ยไม่เอา
มา
เนี่ย
เนี่ย
ไหนดูหน้าสิโอ้ยตาใหญ่
ลื่น
โอ้คันนี้ บอกให้ปูบอกให้ปูท่ามึงนี่ <laughs> ปูท่าสี เอาหมดละ
Måste öppna nu.
ทาสีทาสีไหนปูทำอะไร ไหนไปดูข้างในก่อน พระเอกทาสี ทาสีเลยเหม็นเลย ห้องนอนน้อยมาทางนี้ก็ห้องครัว ห้องครัวก็ยังไม่เสร็จสักที พระเอกก็ทาสีดาดฟ้าค่ะ แต่ทางนอกทาอะไรเลยข้างนอกมันเป็นอะไรนะ มันเป็นโพรงค่ะทาแล้วมันเป็นโพรงเดี๋ยวย่าถ่ายคลิปตรงนี้ก่อนครับ ย่าถ่ายคลิปห้องน้ำห้องครัวก่อนนะ พี่โต เปิดประตูเองเลยก็นี้ ขอมาเบิ่งปู เนี่ยมาเบิ่งปูทาสี เอาออกมา ออกมาเป็นสีหลุดละ ยกล้อ ยกล้อเลยครับมาออกมา เร็วไป ตาโดก็นอนสบายเลยนะโดนะ มะม่วงเป็นดอกแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมติดช่อแล้วค่ะ ดอกทองอุไรก็สวยค่ะ สวยเหมือนเดิม เยอะเจิมกระถากทั้งนี้แล้วแล้วค่ะ ได้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ ทองอุไรจะสวยให้ชมค่ะ นี่นะคะทุกคนถักเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วฟังนี่ ถักแค่นี้แหละค่ะ ลกๆเนี่ย ไปทั้งพุ่นก็เราจะเอาน้ำถากไปยังน้อยให้สิถากบ่ถากเอาไว้สั่นละค่ะว่าหลานยายเจิมมาฟังนี่ดอก นี่ยายเจิมสิเอาผักไอ้ ผักชีฝรั่งมาปลูกค่ะ ไม่เอาดอกไม้ปลูกหรอกเอาผักชีฝรั่งนี่แหละปลูกจะได้กินค่ะ พี่สาวยายเจิม หลานชายยายเจิมกับเล่นรถอยู่นะคะทุกคน มาดูดอกมะม่วง ถ้ายายเจิมไปดูดอกมะม่วงหลานจะวิ่งตามไหมเนี่ย คงไม่เห็นมั้ง เล่นอยู่กับพี่สาวอยู่คนเห็นกับยายงานอยู่ บรรยากาศเป็นยังไงบรรยากาศก็ดีดีค่ะเห็นไหม มีแดดมีเมฆเมฆก็สวยสวยค่ะ มาค่ะมาเบิ่ง ดอกมะม่วง ดอกมะม่วงต้นนี้เป็นแล้วเห็นพองเทิงพุ่น ติดช่อแล้วค่ะ เบิ่งข้างใต้อะไรตัวนี่ค่ะ ดอกมะม่วง แต่สิติดบ่บ่รู้แล้วค่ะ มาเบิ่งดอกไม้สีสวยๆค่ะ เห็นไหมสีสวยมากเลย เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิเป็นดอกแค่นี่ นี่ป่งขึ้นมาแล้ว จะเป็นดอกนะคะ เนี่ย สวยค่ะ อันนี้กำลังเกิดเห็นบ่ นี่ผักชีฝรั่งนี่เจียวจะแต้มฟังคุณ มาแล้วค่ะพัสดุเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้ามาจากไหนเสื้อผ้ามาจากมาดามน้องไอรินส่งมาให้ยายเจิ้มค่ะ เด็กชายปินโตก็คิดว่ากล่องของตัวเองว่าแพนเพิร์ดแพนเพิร์ดนะคะ ไม่ใช่เพิร์ด
อุ้ยเหรอ
อันนี้ของย่า ย่า <laughs> ขอบคุณมากนะคะมาดามน้องไอริน เดี๋ยวจะถอดใส่ดูค่ะ แกะกล่องนะคะ จะลองดูว่ามีอะไรมั่งตอนนี้ยุ่งหลานอยู่เมื่อแรงพุ่นละใส่ให้เบิ่ง
อืมโอเค
กองก็มาแล้วค่ะ ถือไว้นี่มาเรียบร้อย นี่ค่ะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวก็จะเอาอีกแบบถือไม่ได้หรอก
เออใช่เก็บเลยเออใช่เลย
ใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวย่าออก ย่าจะเปิดให้ดู
เปิดให้ดูว่าเป็นของใคร
เอา ไปเขียนอันนั้นเลยก็ไปเอาไปเขียนเดี๋ยวย่าเปิดอันนี้ก่อนไปเขียนไปเขียนเลย
เขียนซะเขียนเลย ไปเขียนไปไปเขียนเลย
เขาปินโตเขาบอกว่าจะเป็นของเขาเขาบอกว่าเพิร์ดเพิร์ดมันไม่ใช่เพิร์ดอันนี้มันของย่า
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่เพิร์ด
ไม่ใช่เพิร์ด
เห็นไหมเนี่ยของย่าเนี่ย
แหมอะไรคือเพิร์ด้เพิร์ด
โอ ยจะเพิร์ดยังไงเนี่ย
ชุดเขาก็ส่งมาให้ย่า
ของย่า
ทั้งใหม่ทั้งเก่าใช่ไหม ฮะ
ถ่ายคลิป ไม่รู้เปิดดู ข้างใน เปิดดีจังเลย ไงจะเห็นเนี่ยเอาค่อยมาดูกันนะคะทุกคน
อืม
อ่ะค่อยมาดูกันนะว่าจะมีอะไรมั่งเห็นไหมเนี่ย ดูพร้อมกันไปเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เอาออกมาแล้วปิ่นโตก็ว่าบ่แม่นแป้นเพิ่นเจ้าของแล้วค่ะ
อืม
<laughs> ปิ่นโต
เอา
นี่ค่ะมือแรงก็จะ ใส่นะคะ เสื้อผ้ามาดามน้องไอรีนส่งมาให้ค่ะขอบคุณมากค่ะจะมีชุดใส่แลอีกแล้วค่ะปิ่นโตเอาไปไหนครับของย่าเอามาเร็ว จะไปไหนไม่ไป
สวัสดีค่ะทุกคน มานั่งคุยกันทุกคนจักหน่อยค่ะมันก็สิมืดแน่เด้อค่ะอยู่ในห้องนี่ห้องพี่สาวอยู่กับหลานนอนหน่อยนอนอยู่นี่ค่ะเปิดไฟในห้องอันมัน3 ทุ่มกว่าสิ4 ทุ่มแล้วพระเอกนอนแล้วค่ะยายเจิมก็เลยว่าสิบ่เฮ็ดคลิป ก็ยากนำ หลานนำเฮ็ดกับข้าวกับหยังนำก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปดึกค่ะทุกคนชุดอันที่ว่ามาดามน้องไอรินส่งมาก็ยังบ่ได้ใส่เลยค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาดามน้องไอริน ที่ส่งชุดสวยๆงามๆมาให้เอาไว้เป็นที่ระลึก ก็ขอให้มาดามน้องไอริน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำอะไรก็ให้ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยโอ้ยหลานยายเจิ้มตื่น หลานยายเจิ้มตื่นแล้วค่ะทุกคนเปิดไฟ ทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะมาดามน้องไอริน นั่นแหละ แล้วก็ มีอย่างเกาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละค่ะ อวยพรผ่าน YouTube นะหลังไมค์ก็อวยพรไปแล้วค่ะ แล้วก็มี FC เพิ่นถามนำว่ายายเจิมเจ้ามาอยู่เมืองไทยน่ะเจ้ามาอยู่เมืองไทยอันนี้มันติดผิดกฎเขาบ่ยายเจิมใส่เสื้ออันนี้มันมีชื่อไหม ทุกคนมันมีชื่อหม้องนี้นะบ่ผิดดอกเนาะ เป็นหยังดอกเนาะ ว่ามาอยู่เมืองไทยน่ะเจ้าได้เงินนั่นคนป่วยน่ะเจ้ารายงานเขาบ่เจ้ามาอยู่หลายเดือนว่าซั่น ยายเจิม ฟังในคลิปนี้เลยนะคะยายเจิมไม่ได้กินเงินคนป่วยอะไรทั้งสิ้นอยู่สวีเดนค่ะ ยายเจิมไม่ทำงานก็จริงแต่ถ้า ยายเจิมจะมาเล่ายาวๆตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้วหลานยายเจิมก็จะตื่นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่ายาวๆหรือว่า FC ท่านนั้นก็ย้อนกลับไปดูคลิปยายเจิมอันเก่าก็ได้นะคะเพราะว่ายายเจิมเล่าเรื่องราวการทำงานของยายเจิมแล้วก็ป่วยแล้วก็เป็นอะไรนะให้ฟังในคลิปค่ะ เพราะว่า จะมาเล่านี่ก็มันก็จะยาวไปอีกค่ะนั่นแหละก็คือว่าก็สรุปว่ายายเจิมไม่ได้เงินจาก หน่วยงานอะไรทั้งสิ้นค่ะ ยายเจิม สามีเลี้ยงค่ะ สามียายเจิ้มก็ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยหรอกค่ะ แต่พออยู่พอกินค่ะ ก็เลี้ยงยายเจิ้มได้ ยายเจิ้มก็เลยไม่ได้เงินจากที่ไหนรัฐบาลก็ไม่ได้ให้อะไรค่ะ เพราะว่าสามีเลี้ยงเราได้ค่ะทุกคน นั่นแหละเอาวันนี้ก็มาขอบคุณมาดามน้องไอรินหรือว่าขอบคุณ FC ทุกคนที่น่ารักทั่วโลกมาเป็นกำลังใจให้เจิ้มที่ดูคลิปยายเจิ้มนั่นแหละค่ะ นั่นแหละหลานน้อยปิ่นโตก็จะนั่งตื่นขึ้นมาโตโน่แล้วค่ะยายเจิ้มก็จะลาคลิปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิ้มแล้วก็ครอบครัวของยายเจิ้มค่ะ หลานชายปิ่นโต เด็กชายปิ่นโตนะคะ เด็กชายปิ่นโตน่ารักน่าชังค่ะ หลานยายเจิ้มยายเจิ้มเป็นย่าค่ะเด็กชายปิ่นโตอายุเท่าไหร่1 ปี 7 เดือนค่ะย่าเจิ้มอายุเท่าไหร่ย่าเจิ้ม54ค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.